สวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม วันนี้พามาเที่ยวโกสุมนะครับผม โกสุมอำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง วันนี้พาเมืองมาเมืองลิงนะครับผม ลิงอยู่โกสุมครับ ลิงหลายขนาดพี่น้อง รู้สึกช่วงนี้มันสิขยายพันธุ์หลายขนาดครับ ตอนผมมานี่ทางวนอุทยานท่านได้เปิดครับผม ก็เลย มาทาง มาด้านข้างของอุทยานก่อนนะครับพี่น้อง ที่จริงอ่าบริเวณข้างนอกเพิ่นบ่ให้ เพิ่นบ่อนุญาตให้อาหารลิงนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็มีชาวบ้านเอาอาหารมาให้ มาให้อยู่นะครับ ที่จริงเพิ่นห้ามให้อาหารภายนอกของวนอุทยานนะครับผม อาจจะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับของของบรรดาลิงลิงนะครับผม แต่ก็ว่ามีชาวบ้านอยู่ครับ มีชาวบ้านเอาอาหารมาให้ลิงอยู่ครับ ผู้ใดสิขับรถเข้ามาชมเที่ยวชมลิงนะครับก็ระวัดให้ระมัดระวัง ให้ระมัดระวังลิงนำนะครับ เดี๋ยวสิไปเหยียบเดี๋ยวสิไปชนลิงเอานะครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวให้มาเมืองลิงนะครับ พอดีมีชาวบ้านเอา อาหารเอากับข้าวมาให้ลิงนะครับพี่น้อง อ่าลิงก็สิออกมากินอาหารนะครับ รู้สึกว่าขยายพันธุ์กันหลายครับ นะครับ ขยายพันธุ์เยอะแยะเลยครับพี่น้อง ช่วงเช้า ช่วงเช้าเพิ่นอาจสิออกมาเล่นน้ำนะครับพี่น้อง นะครับเยอะแยะเลยครับ ช่วงเช้าออกมาเล่นน้ำนะครับมารับอากาศอยู่ข้างนอกเนาะ มาชุมนุมกันอยู่ข้างนอกนะครับ ปกติเข้าไปข้างในอาจจะบ่เห็นหลายปานนี้ครับ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่น อาจสิออกช่วงเช้าออกมา มาเล่นน้ำนะครับ อ่าตัวใหญ่ก็มูเลยครับผม อ่า ผมแล้วขึ้นเล็ดนะครับพี่น้อง นี่ ขยายพันธุ์หลายขนาดครับผม ปกติอ่ะเวลาผมมาเมืองลิงอ่ะผมสิเข้าไปข้างในครับผม นะแต่ว่ามื้อนี้ตอนมาถ่ายถ้ำนะครับ ตอนมาถ่ายถ้ำนี่ทางวนอุทยานท่านได้เปิดนะครับก็เลยล่องออกมาข้างนอก กลายเป็นว่าข้างนอกนี่หลายก็ข้างในอีกครับพี่น้อง มาชุมนุมกันอยู่ข้างนอก เยอะแยะหลายก็อยู่ข้างในอีกครับผม ปกติเข้าไปข้างในอาจจะบ่เห็นหลายปานนี้นะครับพี่น้อง ปีนป้ายขึ้นบนรถครับ หาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆในการติดตามรับชมครับผมพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกดทั้งหมดนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ